เอา มาลุ้นกันว่าตัวใหญ่บ่พี่น้อง โอ้โห เอาละครับ ปลาอะไรเอ่ย โอ้โห ถึงกับเบ็ดหลุดครับ เสียเลย นี่ เห็นแต่ด้ามนี่พี่น้อง หลังนี้ครับพี่น้อง คันจมเลยครับ นั่น มีดิ้น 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 นี่ครับผมพี่น้อง มีดิ้นครับ นั่น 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 ปลายังเอ่ย โอ้โห พี่น้อง ดิ้นแรงครับ สวัสดีครับผม มาอยู่กับผมช่องบ่าวฟรีสไตล์คือเก่าครับผม หาอยู่หากินพี่น้อง แก้มือเมื่อวานครับ เมื่อวานบ่ได้ปลาเลยพี่น้อง ได้ปลาสี่ห้าตัวเองครับ มื้อนี้มาใส่เบ็ดแค่ 20 หลังพอพี่น้อง นี่แหละ ใส่ได้แถวนี้ มันอยู่ติดกับหนองเก่าพี่น้อง โซนนี้สิเป็นหนองเก่าครับ เดี๋ยวใส่เบิ่งบรรยากาศครับผม เป็นหนองเก่าแล้วมาใส่ได้แถวนี้แหละพี่น้อง เขาว่าน่าสิปลามันน่าสิตัวใหญ่ครับ มื้อนี้ก็บรรยากาศโอเคครับมื้อนี้ ท้องฟ้าสดใส น่าสิบ่ตกนะฝนครับผม เดี๋ยวใส่เบิ่งบรรยากาศครับผม ว่าสิเป็นยังไงบรรยากาศทุ่งนาตอนแลงๆครับผม เดี๋ยวพาไปใส่เบ็ดนำกัน หมานไผหมานมันครับผม อาจสิมีมื้อหมานแน่บ่หมานแน่กะธรรมดาครับ หาอยู่หากินครับผม เอ้า จังไดก็รับชมคลิปแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งให้บ่าวฟรีสไตล์ได้เลยครับผม ไป เดี๋ยวพาไปใส่เบ็ดนำกัน ว่าสิหมานส่ำใดครับผมมื้อนี้ เบ็ด 20 หลังพอมื้อนี้ หาเหยื่อบ่ได้ครับ ได้เหยื่อแค่น้อยเดียว เอ้า จังไดก็ลุยนำกันครับผม บรรยากาศตอนแลงๆครับผมพี่น้อง ก็สิประมาณนี้แหละครับ ทุ่งนาก็เริ่ม ข้าวก็สิเริ่มเหลืองแน่แล้วครับ หมายก็สิประมาณนี้พี่น้อง น้ำก็ยังหลายอยู่ครับ ติดๆกับหมู่บ้านละ แต่ว่าบ้านผมก็อยู่ไกลเติบอยู่ดอกพี่น้อง นี่แหละครับ มันเป็นหนองเก่าครับทางหน้า ที่มีต้นไม้หลายๆครับ หนองเก่า น่าสิมีปลาเก่าตัวใหญ่นะพี่น้อง เอา ไปใส่นำกันเลยครับผม หลังแรกครับ เหยื่อ เกี่ยวเหยื่อก็เกี่ยวตามตะขอเลยครับ ก็ประมาณนี้ครับผมพี่น้อง จังไหนก็เดี๋ยวสีผ้ามายามมาลุ้นน้ำกันครับ เดี๋ยวมื้อนี้ขอเวลาหน่อยพี่น้อง เดี๋ยวสิ ไปธุระให้แม่อีกครับผมเอา ตามล่อ ลุ้นล่อยามน้ำกันครับผม ไป ไปครับพี่น้องผม ไปยามจักรอบกันครับ เดี๋ยวรอบดึกจังว่ากันครับผม บรรยากาศ ตอนแลงๆก็โอเคอยู่พี่น้องมื้อนี้ ท้องฟ้าแจ่มใสครับผม เบื้องหลังนี้ครับผมพี่น้อง ปลาอะไรเอ่ยครับ ปลากดครับผมพี่น้องโอ้โห ตัวสวยเลยครับ แต้มแรกตอนแรกพี่น้องปลากดครับ นี่ครับผมปลากดตัวสวยเลยครับพี่น้อง นี่ ปลากด ตัวสวยๆ เอาละครับผมพี่น้อง เป็นตัวเดียวครับรอบแรก เดี๋ยวคืนนี้เจอกันครับ ทุ่มหนึ่งครับผม บรรยากาศก็ ค่ำแล้วพี่น้อง ช่วงนี้ก็เป็นฤดูการหาปลานะพี่น้องก็สิมีแต่หาปลาแล้วครับหาปลาหากบ หาหอยกินไปเรื่อยครับพี่น้องพอได้อยู่ได้กินครับผมอย่าเพิ่งเบื่อหน่ายกันนะครับผม เจอกันค่ำคืนนี้ครับ ไป สวัสดียามค่ำคืนครับผมพี่น้อง ตอนนี้ก็เป็นเวลา 1 ทุ่ม มายามเบ็ดกันครับรอบดึก นี่คือหลังแรกของเรา ยังว่ามีดึงครับผม นี่ขั้นเบ็ดโค้งเลย เฮ้ยมีตัวพี่น้องมีตัวครับ โอ้ เอาหลุดซะละมั้ง โอ้โห ปลาคอครับผมโอ้โห ตัวสวยเลยพี่น้อง นี่ครับผม มาพี่น้อง ปลดน้ำกันครับนี่ กินเลิกอีก ปลดยากครับผมพี่น้องเอา นี่ครับ ขออนุญาตปลดครับผม หลังนี้เอาแล้วครับพี่น้องหลังนี้เอาแล้วครับ เอา เมื่อกี้ยิง เอาแล้วครับ ปลาอะไรเอ่ย โอ้โห ปลาดุกครับผมปลาดุกขยุกขยิกครับหมานแท้ๆพี่น้องหมานแท้ๆครับคืนนี้ รุ่นมาได้หาหลังเองพี่น้องนี่หมานครับผมหมาน โอ้โห ปลาดุกขยุกขยิกครับผม ปลาดุกอุยพี่น้องตัวเหลืองๆ นี่ครับผมสองแต้มสวยๆลุยต่อครับ หลังนี้ครับพี่น้องขั้นจมเลยครับนั่นมีดีดมีดิน มีดินมีดิน โอ้โหพี่น้อง ติดผักบุ้ง โอ้ยพี่น้อง ปลาขาวครับผม ตัวใหญ่เลย ปลาขาวครับผมพี่น้อง นี่ครับ โอ้ย ขั้นหน้านี่ก็ น้ำท่วมพี่น้อง ยานหลุดได้ มับ โอ้ยปลาขาวตัวใหญ่เลยพี่น้อง เอามันหมานครับผมคืนนี้ หลังนี้พี่น้อง โอ้โห หลุดด้วยนี่พี่น้องสิ หลุด เอา หลังนี้พี่น้องมีเสียง มีเสียงดิ้น โอ้โห มาอีกแล้วครับผม ปลาเสื่อมพี่น้อง ปลาเสื่อม หรือว่าปลาเนื้ออ่อน เอา ปลดนำกันครับผม นี่ครับ หมานแท้พี่น้องคืนนี้ครับ นี่ครับผม สี่แต้มแล้ว นี่แหละครับผมพี่น้องหาอยู่หากินหมานไผหมานมันครับ ไปครับผม โอ้พี่น้องหลังนี่ เบิ่ง ดึงไปพุ่น โอ้ย หลุดครับผม นี่เหยื่อขึ้นมาเทิงเลยพี่น้อง นี่หลุด เบื้องหลังฝั่งนี้ครับ นี่พี่น้อง ตัวปลา โอ้โห ปลาเสื่อม ปลาเสื่อมน้อยครับผมนี่ ปลาเสื่อมน้อย เอา ไปต่อครับผม ตัวน้อย เลยปลดเลยครับ พี่น้องผม ถึงกับเบ็ดหลุดครับ เสียเลย นี่ เห็นแต่ด้ามนี่พี่น้อง นี่ครับผม คุณ มีตัวหรือเปล่าพี่น้อง เดี๋ยว ขออนุญาตตั้งกล้องครับผม โอ้โห พี่น้อง หลุดครับผม บ่น่าเชื่อ หลุดไปได้จังได เอา ลุ้นกันต่อครับผม มาเบิ่งผลงานรอบแรกพี่น้องเอ้ย ปลาดุกครับผม ปลาค่อ ใส่สวยพี่น้อง กับปลาเสื่อมสองตัวครับ ปลาขาวพี่น้องโอ้ตัวใหญ่เลยปลาขาว เอา เดี๋ยวจึงรุ่นกันอีกจักรอบพี่น้อง พอได้อยู่ได้กินเนาะครับผมหมานไผหมานมันครับพี่น้อง ซ้ำนี่ก็ได้อยู่ได้กินแล้วครับ ไปครับผมพยายามเบ็ด อีกรอบหนึ่งครับผม เสียงน้ำพี่น้องเขาจะตรงไว้นี่ครับ ตรงดักปลาเอา ไปลุ้นเบ็ดกันเฮ้า ว่าสิหมานคือรอบเมื่อกี้บอพี่น้องเอ้ยเบ็ดหลุดไปขั้นหนึ่งครับเสียดายพี่น้องน่าจะโตใหญ่ หลังนี้ครับผมพี่น้องมีดินครับ นั่นนั่นนั่น ปลายังเอ่ย โอ้โหพี่น้องดินแรงครับ โอ้ เอาแม่นหลุดซะและบ่ โอ้โหพี่น้องปลาดุกขยุกขยิกครับผม นี่เลยครับปลาดุกมาอีกแล้วหมานแท้ๆพี่น้อง ไอ้ดุกครับผม แต้มแรกคือไอ้ดุกครับผมพี่น้อง รอบนี้ นี่ครับผม แต้มแรกแหกหมานรอบสอง ไปลุ้นต่อครับผม เบื้องหลังนี่พี่น้อง ดาบจมลงไปเลยครับ โอ้โหหลุดพี่น้อง พันปลาหยาเต็มเลย เอา ใส่เหยื่อไว้ครับผม หลังนี้ก็มีดึงพี่น้องงอเลย โอ้โหบ่มีตัวครับผมพี่น้อง หลุดอีกแล้วครับ คันนี้ก็ดึงแล้วพี่น้องผม นี่ครับเห็นตัวปลาเลยพี่น้องนี่ นี่ครับผม เอา มาดูน้ำกันว่าตัวใหญ่ป่ะพี่น้อง โอ้โห ใส่ละ พี่น้อง โอ้ย ไซส์ใหญ่ครับผม ไซส์ใหญ่ครับผม โอ้โหพี่น้อง ตัวนี้ใหญ่ครับ นี่ ใหญ่ครับผม นี่เลย โอ้โห นี่ครับผม สองแต้มรอบนี้ใหญ่ๆ ไปครับ เอาละครับผมพี่น้อง รอบนี้หมานี่พี่น้อง สองตัวครับตัวใหญ่ ปลาคอหนึ่งปลาดุกหนึ่งครับ นี่ผมปลาดุก ได้ปลาดุกสองเนาะ นี่ครับตัวใหญ่ ปลาดุกสองปลาคอสองเนาะ ปลาเสื่อมสองปลาขาวหนึ่งครับผม เอา ค่ำคืนนี้ก็หมานอยู่เนาะพี่น้องผม เหยื่อกับเบิดแล้วครับเอา จังไงก็ ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับพี่น้องที่เข้ามารับชมคลิปครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม อย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่งเป็นกำลังใจช่องบ่าวฟรีสไตล์ด้วยครับผมสำหรับค่ำคืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ